บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สองครม.รับทราบเรื่องของมาตรการการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนค่ะ ที่กระทรวงพลังงานเสนอ โดยกระทรวงพลังงานเสนอให้มีเป้าหมายในการปรับลดอัตราค่าไฟที่จะประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟฟ้าสำหรับรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ลงเหลือไม่เกินอัตราหน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาท โดยไม่มีการอุดหนุนจากงบประมาณของภาครัฐค่ะ
ติครม.ที่มีการอนุมัติเมื่อวานที่ผ่านมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ในเรื่องของการลดค่าครองชีพ อย่างเช่น ค่าไฟฟ้า สี่ เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงมีการอนุมัติโครงการบ้านเพื่อคนไทยนำร่องระยะที่หนึ่งนะคะจำนวน สี่ โครงการด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของแผนปฏิบัติการร่วมยุทธศาสตร์ฟ้าใสค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนันมีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของบ้านเพื่อคนไทย ซึ่งหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามโครงการนี้นะคะ แล้วก็อยากจะเข้าร่วมโครงการมองหาบ้านนะคะ แล้วก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เรื่องที่สองนะคะจากเรื่องราคาพลังงานเรามาสู่เรื่องโครงการบ้านเพื่อคนไทยกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินงานโครงการบ้านเพื่อคนไทยนำร่องระยะที่หนึ่งจำนวนสี่โครงการค่ะและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกรมที่ดินกรมโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ซึ่งโครงการบ้านเพื่อคนไทยนี้นะคะก็เป็นการนำที่ดินของการรถไฟค่ะมาพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อให้โอกาสแก่ประชาชนและกลุ่มคนที่เป็นอยู่ในกลุ่มเริ่มทำงานและ ยังไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะให้ได้มีที่อยู่อาศัยในราคาถูกและมีความเหมาะสมค่ะอีกทั้งยังอยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะทั้งนี้นะคะพื้นที่ดำเนินโครงการนำร่องมีทั้งหมดสี่พื้นที่ค่ะหนึ่งก็คือพื้นที่โครงการกิโลเมตรที่สิบเอ็ดกรุงเทพมหานครนะคะเนื้อที่ แปดพัน ตาราง ตารางเมตรค่ะจัดเป็นที่พักอาศัยได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก หน่วยค่ะสองก็คือพื้นที่รอบสถานีรถไฟธนบุรีหรือว่าสิริราชนะคะเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันหกสิบเอ็ด ตารางเมตรจัดเป็นพื้นที่ที่พักได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย หน่วยค่ะ สามนะคะพื้นที่รอบสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งสามารถจัดเป็นพื้นที่พักอาศัยได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยและสี่นะคะพื้นที่รอบสถานีรถไฟเชียงรากจังหวัดปทุมธานีค่ะสามารถจัดเป็นพื้นที่พักอาศัยได้ประมาณ สองร้อยสิบ หน่วยค่ะซึ่งระยะเวลาโครงการนี้นะคะก็ประมาณ สี่ ปีในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะจะเป็นประชาชนที่อยู่ในวัยทำงานหรือกลุ่มที่มีรายได้ประจำค่ะสัญชาติไทยไม่มีที่พักอาศัยนะคะ บรรลุนิติภาวะณวันลงทะเบียนและมีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะและไม่เคยมีอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างที่อาจใช้พักอาศัยได้ทุกประเภทและต้องไม่เคยได้สิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยมาก่อนค่ะ โดยคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติให้บูรณาการความร่วมมือด้านเงินทุนและมาตรการสินเชื่อกับธอสนะคะจะเป็นผู้ให้ Pre-Finance และ Post-Finance ค่ะ สำหรับความร่วมมือทางด้านการสนับสนุนโครงการต่างๆเป็นดังนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการจับสลากคัดเลือกผู้ลงทะเบียนในโครงการนี้นะคะให้กรมที่ดินคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนจองสิทธิ์การถือครองที่พักอาศัยนี้ค่ะและให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ดูแลเรื่องการขออนุญาตและการก่อสร้างอาคารให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทำรายงาน อี ไอ เอ ค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าที่นันนำมาฝากสำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทยที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะ
กลไกของเราก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเม็ดเงินที่มีอยู่แสนห้าหมื่นล้านสุดท้ายมันก็ต้องลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะช่วยประคับประคองเรายังตั้งเป้าตามเดิมคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ได้ ขอบคุณครับ
ติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทรวมไปถึงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันล่าสุดมอบให้กรมบัญชีกลางนะคะหามาตรการในการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะวันนี้สองเรื่องเด่นเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะคะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทำเนียบรัฐบาลคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.เมื่อวานที่ผ่านมา หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วก็ได้มีการสั่งการนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการเบื้องต้นนะคะให้มอบหมายทางกระทรวงการคลังรวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมรวมไปถึงกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะเพื่อกระจายงานนะคะแล้วก็สั่งงานแล้วก็ในส่วนของการมอบหมายเพื่อดำเนินการรับมือภัยพิบัติในอนาคตส่วนแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการให้ไปตรวจสอบตึกสตง.ว่ามีเหตุการณ์ผิดพลาดอะไรและใครเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งหน่วยงานก็มีการรับคำสั่งเพื่อไปดำเนินการต่อโดยเร็วค่ะเพราะต้องการสร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะส่วนคำถามที่หลายคนอยากรู้นะคะว่าผลกระทบจะมีการเยียวยาอย่างไรช่วยเหลือแบบไหนรวมไปถึงถ้าหากเกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวแบบนี้นะคะในการช่วยเหลือนะคะผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรัฐบาลจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรค่ะและคงเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินหมื่นเหมือนเดิมหรือไม่วันนี้มีความชัดเจนในการให้สัมภาษณ์จากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะหลังการประชุมครม.ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เศรษฐกิจในระยะสั้นเนี่ยมัน มันมีนะครับแต่ในระยะยาวระยะกลางเนี่ยมันไม่มีผลกระทบมากนักนะครับยกเว้น sector บาง sector อย่างเช่นเรื่องของ บ้านแล้วก็โดยเฉพาะคอนโดเนี่ยอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของความมั่นใจของผู้ซื้อบ้างนะครับแต่ว่าผลกระทบเชิงเศรษฐกิจที่มีนัยสำคัญในระยะยาวยังไม่เกิดครับ หากมีความจำเป็นเราก็ดำเนินการได้
อย่างไทยไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวเงี้ยจะใช้เกณฑ์อะไรเยียวยา
ก็ต้องไปดูเกณฑ์เก่าไงครับที่ที่เรียนเมื่อสักครู่คือไปดูของเก่าว่าอย่างเช่นตอนสึนามิเราช่วยอย่างไรอย่างเช่นตอนน้ำท่วมเราช่วยอย่างไรในกรณีต่างๆแล้วก็ดูความเหมาะสมอีกครั้งครับยังไม่มีตัวเลขออกมาครับแต่ว่ามีการประเมินผลกระทบออกมาในภาพใหญ่ละว่ามันมี sector ไหนบ้างแล้วมันจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับแต่ว่าโดย ภาพรวมแล้วเนี่ยระยะ กลางระยะยาวเนี่ยไม่มีผลกระทบ น่าจะไม่มีนัยยะขนาดนั้นอาจจะมีบ้างแน่นอนแหละมันมันปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่า กลไกของเราก็คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเม็ดเงินที่มีอยู่แสนห้าหมื่นล้านสุดท้ายมันก็ต้องลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะช่วยประคับประคองเรายังตั้งเป้าตามเดิมคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ได้ ขอบคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการประเมินตัวเลขความเสียหายแล้วซึ่งประเมินผลกระทบภาคใหญ่แล้วแต่ว่าโดยภาพรวมระยะกลางระยะยาวไม่มีผลกระทบค่ะส่วนจะมีการกระทบกับ จี ดี พี สามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นั้นก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะคะแต่สุดท้ายเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องลงไปเชื่อว่าไม่น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนี้นะคะดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาแน่นอนแต่จะมาในรูปแบบไหนรอในส่วนของกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ